อาจารย์คะเวลาที่ถามไพ่พยากรณ์น่ะหนูสามารถถามเรื่องที่เป็นเรื่องเดิมซ้ำๆย้ำๆได้ไหมคะ ขอบคุณสำหรับคำถามนะคะฉันขันขออธิบายแบบนี้นะคะการที่คุณถามเรื่องเดิมซ้ำๆนะถ้าเรื่องนั้นเป็นเรื่องร้ายเนี่ยไม่ดีแน่ค่ะเพราะว่าอะไรเพราะว่าในไพ่พยากรณ์เนี่ยก็จะจากที่ตัวอย่างที่อาจารย์ขันได้สั่งสมประสบการณ์มานะไพ่จะขึ้นเป็นไพ่ร้ายมากขึ้นเรื่อยๆนะคะเวลาถามซ้ำๆเนี่ยนะคะอาจจะแรกๆอาจจะขึ้นเป็นไพ่ดาบนะคะเป็นดาบน้อยน้อยนะคะดาบที่น้อยแล้วถามไปเรื่อยๆถ้าสถานการณ์ของคุณมีปัญหามากเนี่ย เขาจะขึ้นไพ่ดาบที่เป็นดาบที่ อย่าง9ดาบ10ดาบเลยนะคะหรือเขาเปลี่ยนจาก9ดาบ10ดาบเป็นอะไรรู้ไหมคะ เขาจะเปลี่ยนเป็นอย่างนี้ค่ะ แรกๆเขาอาจจะเปลี่ยนจากไพ่ดาบน้อยๆนะคะกลายเป็นไพ่ The Moon นะคะความอมทุกข์อมเศร้าอย่างนี้นะคะต่อไปก็จะเป็น Hangman นะคะ Hangman นะไพ่บูชายัญไพ่ของคนมีปัญหานะอุปสรรคหนี้สินติดกับหนีไปไหนไม่ได้ต่อมาก็จะให้ไพ่ Tower เลยค่ะนะแต่ยังถามอีกนะให้ไพ่ Death ไปเลยเอาไหมอย่างเงี้ยเอาไหมไพ่เสี่ยงทายเป็นแบบนี้จริงๆนะคะ แล้วก็อย่างคนที่มีปัญหาเรื่องการเงินเหมือนกันแรกๆก็เริ่มก็จะมี2เหรียญนะถ้าใครที่มีปัญหาการเงินหนักมากๆเข้าเนี่ย หรือมีแนวโน้มที่จะเตือนว่าในอนาคตจะมีปัญหาการเงินหนักเนี่ยเขาให้5เหรียญเลยนะอันนี้ก็คือปัญหาเรื่องความรักก็เหมือนกันนะคะได้ไพ่5ถ้วยหรือว่าได้ไพ่8ถ้วยความรักก็ไม่สมหวังหรือถ้าเป็นเรื่องงานก็ได้ไพ่9ไม้เท้าก็ถือว่างานตอนนี้รู้สึกเบื่องานนะคะอยากออกจากงานอันเนี้ยพอเบื่องานอยากออกจากงานนะอันนี้ก็ถ้าเป็นอย่างนี้เลยตายเลยนะคะไพ่อย่างนี้ ก็งานมีการเสียหายออกแน่นอนนะอย่างนี้นะคะ หรือได้ไพ่มาประกบเนี่ยอย่างนี้ยิ่งงานยิ่งเสียหายเลยนะมีแต่ขาดทุนนะงานอย่างนี้ทำไปก็ มีแต่เรื่องมีปัญหาอุปสรรคเยอะมากเลยนะคะตรงนี้ ก็ไพ่เขาจะขึ้นคล้ายๆอย่างเงี้ยค่ะส่วนไพ่ยามที่เป็นอันนี้นะคะไพ่พายกระซิบอันนี้เขาก็จะบอกมาค่ะเขาก็จะเตือนมาด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์ขันแนะนำนะว่าเวลาเราดูดวงเนี่ย ให้แนะนำอาจารย์แนะนำให้คุณดูดวงกับคนที่สามารถชี้แนะแนวทางทางออกให้คุณได้ก็จะช่วยทำให้คุณเนี่ยสามารถมีแนวโน้มมีแนวทางในการแก้ไขปัญหาชีวิตแล้วจิตใจคุณก็จะดีขึ้นก็ลองเอาไปปฏิบัติดูนะเพราะว่าการดูดวงเนี่ยเหมือนเป็นการดูกระจกสะท้อนของปัญหาด้วยนะคะเผื่อมีคนอาจารย์ที่เขาสามารถแนะนำบอกคุณได้เนี่ยคุณก็จะได้สบายใจขึ้นคุณก็มีสติในการแก้ปัญหาและมีทัศนคติที่ดีต่อปัญหาด้วยค่ะฝากไว้ด้วยนะคะ